ก็วันนี้นะครับผมจะมาบอกประวัติคร่าวๆนะของเจ้าเสือหมอบแมวเซานะครับของพี่ปั๊มเด็กปั๊มสระบุรีนะมีนะทำการแสดงกับทางด้านของเจ้าเพชรแท้นะครับของเจ๊กอฟฟาร์มตองหนึ่งนะคู่ 24.2M นะครับก็อาทิตย์นี้แล้วนะใกล้จะถึงวันแล้วนะครับก็เจ้าเสือหมอบแมวเซาตัวนี้นะเป็นไก่ที่ตีหมุดเปิดเปิดขึ้นนะครับเปิดเปิดขึ้นนะหมุบหมุบนะกระเดือกรัดบ้องขึ้นไปนะครับแล้วก็ลูกถนัดเนี่ยเป็นกระชากหน้าคางนะครับก็เป็นไก่ชิงจังหวะ2นะเป็นตัวถอยแน่นอนนะครับของเจ๊กอฟเนี่ยน่าจะเป็นตัวเดินนะก็เจ้าเสือหมอบแมวเซาตัวนี้นะถ้าได้แบบคอแข็งเมื่อไหร่เนี่ยเขาซ้ำตายเลยนะครับแข้งดีมากนะตัว 1,077นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ย1,044นะเจ้าเสือหมอบแมวเซาตัวนี้นะครับสนามชมรม2ไฟนะก็เก็บดับตะเกียงมา2ข้างนะครับ2ข้างนะไฟละข้างนะครับแล้วก็มา2แขน2ที่เรืองชัยนะก็ดับตะเกียงอีกนะครับ1ข้างแล้วก็3แขน3นะชนะมานะครับที่พูดมาเนี่ยชนะมาหมดเลยนะ4ไฟนะครับก็ดับตะเกียงทุกไฟเลยนะครับแล้วก็มาเสมอที่ดีๆนันทชัยนะครับไฟเอ็มนะก็ไฟนั้นเนี่ยนำขาดเลยนะครับนำขาดเลยนะก็เสมอกันไป4อันชนนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดเนี่ยชนะของพี่แน็กปอปานเพชรที่สนามเรืองชัยนะครับก็ดับตะเกียง2ข้างเลยนะชนะอัน4นะครับก็แข้งดีมากนะไก่2ตัวนี้นะครับก็คนละทางตีกันอยู่แล้วนะคนละแบบว่าต่างคนต่างเปรียบเอาตำแหน่งนะครับต่างคนต่างได้ทางตีนะก็บอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะครับย้อนหลังทั้ง2ตัวลงไว้ให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะทั้ง2ตัวเลยนะมาเอาไปรับชมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับเอาไปรับชมเป็นแนวทางนะก็พาราเปิดแล้วด้วยนะครับพาราเปิดแล้วทั้งคู่เอกแล้วก็รองคู่เอกเลยไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ก็วันชนเนี่ยได้รับชมถ่ายทอดสดด้วยมีช่องทางร่วมสนุกด้วยนะครับไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ไว้เจอกันในกลุ่มนะครับ